อ๋อเขาใช้ออนไลน์หรอ คือเปิดเฟซ
นะครับผู้ช่วย ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคคือท่านพลตำรวจตรีทิติแสงสว่างครับรองในกรณี เรื่องการฉ้อโกงนะครับหลอกลวงฉ้อโกงประชาชนโดยผ่าน
เฟซบุ๊กตั้งกลุ่มขึ้นมากลุ่มหนึ่งนะครับ เป็นชื่อกลุ่มบ้านออมเงินออมทองซ้อเจี๊ยบซึ่งตั้งชื่อตามชื่อเล่นของ ผู้ต้องหาที่หนึ่งนะครับ ปิดโทรศัพท์นี้ไปเลยก็ได้ รู้แน่นอนแล้วว่าตัวเองถูกหลอก ก็มานำมาคดีนำมาดำเนินคดีที่สภ.เกาะสีชังครับ
มีพื้นที่ไหนที่
ตอนนี้กำลังตรวจสอบอยู่ครับก็คงฝากพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านนะครับฝากประชาสัมพันธ์ในกรณีที่ มี ประชาชนนะครับที่ถูกหลอกนะครับในการลงทุนซื้อทองราคาถูกนี้ครับก็ฝากประชาสัมพันธ์ด้วยครับว่าเราจับกุมตัวแล้วขอให้มาแจ้งความดำเนินคดีกับผู้ต้องหานะครับเพราะว่า
เอาครับจะขอบคุณอะไรบอกเลยครับ
กล่าวเลยครับ กล่าวเลยกล่าวใส่ไมค์เลยครับพูดออกไมค์เลย
ค่ะก็ต้องขอบคุณ ทางตำรวจนะคะที่ติดตามเรื่องโดยตลอดเลย
เริ่มหนีเราแล้ว
วันที่ 26 ค่ะเพราะเช้ามาจริงๆเขาจะต้องเริ่มส่งทองแล้ววันที่ 26 คือเขาเงียบเขาไม่โพสอะไรเลย พอคนเริ่มรู้ว่าเขาเริ่มโกงแล้วทีนี้เขาบอกว่าเขามีการผิดพลาดในการเรื่องทำบัญชีมันมีการรั่วไหลเขาขอโอกาสขอเวลาแต่ส่วนเรื่องแชร์เนี่ยจะเดินต่อไม่ล้มไม่หนีทุกคนก็เชื่อใจเพราะยังให้โอกาสเขาก็ส่งแชร์ไป พอส่งแชร์ปุ๊บหนีเลย
อันนี้ความเสียหายของพี่อยู่ที่มูลค่าเท่าไหร่คะ
1 ล้านค่ะ
ของพี่อยู่ที่1 ล้าน
ค่ะ
รู้จักแล้วเขาชักชวนเราทำอะไร
ก็ชักชวนซื้อทองอะ
ครับ
ซื้อทองในราคา อย่างตอนนั้นทองบาทละ 25,000 แต่เขาให้เราซื้อในราคา 18,000 แต่ต้องรอเวลา 20 วันนะ
20 วันแล้วเขาให้อะไรครับ
ก็คือได้ 28,000 เราลงทุนไปบาทหนึ่งเนี่ย 18,000 แต่ได้คืนนะคือ 28,000
ครับแล้วตอนแรกๆเขาให้ไหมครับ
ก็มีคนที่ได้ค่ะ แล้วก็คนไม่ได้บางทีบางคนก็ลงไปครั้งเดียวก็ไม่ได้เลย
แล้วต่อมาทางนี้ได้เงินคืนไหมครับ
ยังไม่ได้เลย
ยังไม่ได้เลยนะแล้วก็ชักชวนให้ลงมากขึ้นด้วยไหม
ใช่เขาจะมีชักชวนว่าแบบว่าช่วงนี้เป็นวันหยุดจะให้เจี๊ยบลงไหมหรือว่าจะพักผ่อนกันอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วลูก พวกคนที่ลงก็พากันลงอ่ะ
ลง
เขาหลอกด้วยวิธีการไหนครับ
เขาก็เอาเรื่องทองมา เอารูปทองมาล่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทางไหนทางอินเทอร์เน็ตหรือเขาไปหาเราที่
ทางเฟซกลุ่ม
อ๋อเฟซบุ๊ก
เขาเปิดเฟซกลุ่มมา
ใช่ค่ะ
ชื่อว่า
บ้านออมเงินออมทองซ้อเจี๊ยบค่ะ
อ๋อ
แล้วหลังจากนั้นเราก็เข้าไปร่วมกลุ่ม
ใช่
แล้วเขามีการโพสต์อะไรขึ้นมา
เขาก็โพสต์เรื่องทองแต่ละวันว่าวันนี้ทองราคาเท่านี้ ตอนเช้าเขาจะลงถูก ถูกไปเรื่อยๆอย่าง ชิ้นหนึ่งคือเฟื่องหนึ่งอะสลึงหนึ่ง
ครึ่งสลึงชิ้นละครึ่งสลึง
ครึ่งสลึง 2,000อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ค่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆยันตอนเย็นก็จะมีประมาณ3โปร4โปรต่อวัน โปรละ120ชิ้นอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วเราพอเห็นเราก็สนใจก็เลยลงทุนไป
ใช่ลูก ใช่ก็เลยลงทุนไป
เท่าไหร่ครับ
ก็งวดหนึ่งก็เป็นแสนบ้างอะไรเงี้ย
สรุปแล้วสุดท้ายโดนไปเท่าไหร่ครับ
ของหนู400,000
400,000เนาะ
แล้วของพี่นะครับ
800,000ค่ะ
แล้วมีชาวบ้านคนอื่นเยอะไหมฮะในเกาะ
มีเยอะๆล้านกว่า
มีค่ะมีเยอะค่ะแต่ว่า
แล้วทีนี้มารู้ได้ไงว่าเขาหลอก
วันที่26เขาหายจากการติดต่อไปเลย
หายยังไงครับ
เขาไม่โอนเงินตามเวลาปกติ9โมงเช้าถึง10โมงเช้าเขาจะโอนเงินให้ทุกคนแล้วทุกคนก็จะไปรีวิวรีวิวแล้วก็เพื่อนแต่ละคนก็จะเข้ามาเรื่อยๆอะค่ะ
เข้ามาลงทุนร่วมลงทุนด้วย
ใช่
อ๋อพอจากนั้นหายไปเลยเลยรู้ว่าเราโดนหลอกแล้ว
ใช่ ใช่
แล้วทำไมต่อ
หนูก็เลยหาแจ้งความ
แล้วก็เลยแจ้งความเนาะ
ค่ะแล้วก็ขอพี่นักข่าวเขามาช่วยอะ
อืม
อยากฝากอะไรเป็นอุทาหรณ์สำหรับเรื่องนี้บ้างฮะ
ก็ ตอนนี้เงินมันหายากเนาะ ไม่ควรจะลงทุนอะไรที่แบบความเสี่ยง